สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้มาพบกับแบงค์เองแล้วนะครับผมเป็นการไลฟ์ทุกวันของทาง X Home Car นั่นเองครับแล้ววันนี้นะครับแบงค์หยิบรถดีๆเข้ามาอีก 1 คันนะครับใครที่กำลังมองหารถใช้งานก่อนปีใหม่นะครับเป็นรถครอบครัวนะครับแบงค์แนะนำคันนี้เลยครับกับ TOYOTA Alphard นะฮะตัว SC Package รถปี 2022 จด 2023 ครับเลขไมล์เพียงแค่ 30,000 กิโลนั่นเองครับผมนะฮะและตอนนี้ครับทาง X Home Car ยังมีโปรโมชั่นดีๆอยู่นั่นเองครับผมกับดอกเบี้ย 0% ตลอดอายุสัญญานะครับหรือจะเลือกรับเป็น warranty นะครับผมซ่อมฟรีที่ศูนย์ได้ครับนานสุดๆถึง 2 ปีเต็มนั่นเองครับผมนะฮะแล้วก่อนถึงวันที่ 25 ธันวาคมนี้นะครับเรายังมีโปรโมชั่นด้วยครับผมลุ้นรับโชคชั้นที่2ครับมูลค่ารวมมากกว่า 200,000 บาทครับผมนะฮะให้นั่นเองครับมีลูกค้านะครับเพิ่งมาจองกับทาง X Home Car นะครับผมลุ้นรับนะครับผม iPhone ไปแล้ว 1 เครื่องแตกได้ที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมและยังมีโปรโมชั่นอีกดีๆนะครับผมอีกเยอะแยะมากมายนะครับใครสนใจติดต่อสอบถามได้เลยครับแล้ววันนี้ครับก่อนอื่นเลยผมจะพามาดูตัวรถก่อนครับว่าตัว TOYOTA Alphard นะครับที่เพิ่งได้มาตรงนี้นะฮะเป็นโฉมอะไรนะครับผมสภาพเป็นแบบไหนนะฮะตัวนี้นะครับเป็นตัว Toyota นะครับตัว Alphard นั่นเองครับที่เรามองเห็นครับ Alphard Vellfire นี่คือ Alphard นะครับจุดสังเกตง่ายๆครับกระจังหน้าของเขาเป็นโครเมียมนะครับเป็นคล้าย Optimus Prime นะครับหรือว่านี่ฮะ Transformer ที่เขาเรียกกันนะฮะพอมันจะเป็นโครเมียมยาวแบบนี้ครับ นี่ฮะแล้วก็นะครับเดินด้วยครับผมนะก็จะเป็นสี ดำครับผมแบบ grey ๆเทาๆแบบนี้นั่นเองครับผมนะฮะให้ดูผสมผสานดูพรีเมียมขึ้นนั่นเองนะฮะแล้วก็คันนี้เป็นตัว SC Package นั่นเองครับผมนะฮะ SC Package คืออะไร SC Package ก็คือรหัสรุ่นย่อยครับคันนี้เป็นตัวน้ำมันล้วนขนาด 2.5 นั่นเองฮะก็คือดูที่สัญลักษณ์ได้ครับผมก็จะไม่มีขอบนะครับเป็นสีเงินสีฟ้าๆนะครับเพราะคันนี้คือตัวน้ำมันล้วนนะฮะจุดสังเกตง่ายๆนะครับผมว่าคันไหนน้ำมันล้วนหรือเปล่าคันไหนนะครับเป็นตัวไฮบริดนั่นเองครับนะฮะแล้วกระจังหน้าของเขาที่ก่อนที่มาตรงนี้ก็เป็นไฟหน้าครับไฟหน้าของเขานะเป็นไฟหน้านะครับผมนะฮะเป็นแบบรูปแก้วแบบ Triple Lens นะครับที่ให้มาเป็นแบบนี้ตัว SC Package นะครับจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งง่ายๆ ก็คือจะมีชุดแต่งครับผมนะฮะเป็นโครเมียมยาวแบบนี้ขึ้นมานะฮะแล้วยังมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับผมทั้งสองฝั่งนั่นเองครับผมนะฮะเป็นตัว fog light นะฮะแล้วคันนี้นะครับที่ดูพิเศษบึกบึนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะคันนี้นะครับมาพร้อมกับชุดแต่ง Modellista มาแล้วนั่นเองครับผมนะฮะนี่ฮะคือชุดแต่งนี่ครับเป็นชุดแต่ง Modellista ที่เขาให้มากับตัวรถเลยนะฮะสวยๆแบบนี้นะครับบอกเลยครับว่าชุดแต่งพวกนี้โหมูลค่าหลักแสนนั่นเองครับผมและคันนี้มีมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อม parking sensor ข้างหน้าให้อีก 4 จุดนะครับด้านขวา 2 ด้านซ้าย 2 ข้างหน้า 4 จุดนั่นเองครับเรื่องของ body sizing ของรถคันนี้กันบ้างนะครับผมนะฮะเป็นรถนะฮะตู้ MPV นะครับ7ที่นั่งนั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วก็คันนี้ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปนะครับใครที่กำลังมองหารถใช้งานครอบครัวที่สามารถใช้ได้ทุกวันแบบ daily use นะครับไปแนะนำคันนี้เลยครับกับ Toyota ตัว Alphard นั่นเองครับผมนะฮะมาดูเรื่องของล้อกันบ้างครับล้อตรงนี้นะครับผมนะฮะได้ซีรีส์ยางตัวนี้มาก็คือเป็นตัว 235 นะครับทับ50 ZR18 นั่นเองครับหรือขอบยาง 18 นิ้วนั่นเองครับผมนะฮะแล้วก็สวยๆแบบนี้กับแม็กแบบ multi-spoke ครับก็คือจะเป็นตัดเงาด้วยตัดกับสีดำเงาแบบนี้นั่นเองครับผมขนาด 18 นิ้วที่ให้มาแล้วยางคันนี้รู้สึกว่าเป็นยางปีใหม่ด้วยนะครับโอ้โห ยางปี 2025 นั่นเองครับผมนะฮะก็คือยาง ปีนี้นะฮะปีนี้เลยนะครับสัปดาห์ที่ 24 ครับผมนะฮะเป็นยางใหม่แล้วถ้าใครรับรถคันนี้ไปได้ยางใหม่ไปที่เรียบร้อยทั้ง 4 เส้นแล้วนั่นเองครับผมนะฮะไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไปแล้วนะฮะ 2-3 หมื่นนะครับผมนะฮะคันนี้เลยพร้อมใช้งานนะครับผมนะฮะก่อนปีใหม่ออกได้เลยฮะ แล้วก็ตรงประตูครับเราได้เป็น keyless มาด้วยนะครับผมถ้าเป็นมีกุญแจอยู่ในตัวนะครับผมก็สามารถเปิดปิด unlock ได้นั่นเองครับนี่ทีนี้มาดูเรื่องของภายในตัวรถกันบ้างครับตัว SC Package เอกลักษณ์ของเขาคือภายในจะเป็นสีดำครับอย่างเช่นเบาะหนังสีดำนะครับผมที่ให้มานะครับผมนะฮะนี่ดูสภาพสิครับนี่คือใหม่ๆอยู่เลยนี่คือรถ ปี 2022 นะครับผมนะฮะแต่ว่าดูใหม่มากครับไม่ว่าจะเป็นปีกเบาะนะครับผมที่ให้มานะฮะแล้วก็เป็นเบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยครับสามารถปรับเปลี่ยนได้นะฮะเข้ามาข้างหลังเลื่อนได้เป็นแบบไฟฟ้านะครับปรับพนักพิงนะครับข้างหน้าไม่บอกเลยว่าโอ้โหไม่แพ้เลย นี่ฮะไม่แพ้เลยไม่แพ้กับคนนั่งข้างหลังเลยนะครับผมสบายทั่วคันรถแต่พูดง่ายๆครับถ้าใครได้ตัวเอาผ่านออกไปนะครับแล้วเอกลักษณ์ของเขาอีกทีหนึ่งก็เป็นเบาะ VIP ครับผมประตูสไลด์ไฟฟ้า2ฝั่งนะครับเบาะข้างในก็เป็นเบาะแบบมิกกี้เมาส์นะครับภายในสีดำเบาะดำแบบนี้นะฮะ ข้างนอกสีขาวข้างในสีดำเป็นเบาะไฟฟ้าแบบมิกกี้เมาส์แบบ VIP ครับผมนะฮะ ใครนะครับที่กำลังมองหาใช้งานก่อนปีใหม่นี่ฮะจัดมาให้แล้วเลขไมล์น้อยครับนะฮะ 30,000 กิโลนะครับผมเลขไมล์ 30,000 กิโลรถปี 2022.23 รถคันนี้มันตีว่า 2-3 ปีประมาณนี้ครับผมใช้แค่ 30,000 โลเฉลี่ยแล้วตกปีหนึ่งประมาณปีละ 10,000 โลนะฮะแล้วก็เป็นเครื่องยนต์น้ำมันล้วนแบบนี้นะครับไม่ต้องกลัวในเรื่องของแบตเตอรี่ความจุกจิกแน่นอนนะครับผมนะฮะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับสามารถปรับได้นะครับผมนะฮะสบายๆจากตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็คันนี้นะครับได้แบบ moonroof มาด้วยครับผมก็คือเป็นซันรูฟครับที่เราเรียกง่ายๆเนาะเป็นซันรูฟแล้วกันนะครับเป็นซันรูฟเป็นแบบไฟฟ้านะครับแล้วก็มีไฟ ambient นะครับผมสามารถปรับได้นะครับหลากหลายเฉดสีนะครับอย่างเช่นมันชอบสีน้ำเงินอะไรเงี้ยก็ปรับเป็นสีน้ำเงินเลยก็ดูให้มันเข้า mood บรรยากาศภายในรถนะครับผมนะฮะได้เลยและตรงที่พักแขนตรงนี้ก็ยังมีที่ซ่อนนะครับที่วางแก้วให้ครับอีกหนึ่งตัวนะครับผมซ้ายขวานะครับมีมาให้เลยแล้วก็ตรงกลางก็มี table ให้ครับนี่วางของนะครับซื้อ Starbucks ซื้อกาแฟครัวซองต่างๆวางได้นะครับผมนะฮะอีก4แก้วนะครับผมนะฮะยาวๆกันไปเลยนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นช่องทางเดินไปข้างหลังนะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปให้ดูนิดนึงนะครับนี่ฮะสามารถเดินเข้ามาได้แบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ภายในครับผมก็เป็นรถ7ที่นั่งนะครับถ้าใครที่ใช้งานแบบครบๆเลยเดินทางไปได้แน่นอนนะครับผมข้างหลังก็สามารถเลื่อนได้นะครับผมเลื่อนได้ปรับได้ปรับเบาะเอนอย่างนี้ได้เลยนะฮะ นอนได้เลยอ่ะพูดง่ายๆครับเราสะดวกสบายแน่นอนครับผมไม่ต้องกลัวว่าแบบ จริงๆอ่ะนอนข้างหลังเนี่ยแบงค์นอนได้นะครับแบงค์สูง175นะครับแต่ space ตรงเนี้ยก็สามารถขยับได้นะครับผมนะฮะเบาะข้างลงข้างหลังตรงนี้ บอกเลยครับว่าใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็ยังมีนะครับที่บังแดดข้างหลังให้ด้วยนะครับผมนี่ฮะฟังก์ชันครบครันนะฮะ ข้างหลังตรงนี้ถ้าใครไม่ได้ใช้นะครับสามารถพับเก็บได้นะครับผมเก็บสัมภาระได้ด้วยนะครับคล้ายๆเหมือนรถกระบะเลยพูดง่ายๆนะฮะแล้วมีเพดานนะครับกันฟงกันฝนได้แน่นอนครับบางคนใช้แค่2ตัวนี้ค่าครอบครัวไม่ได้ใหญ่นั่นเองครับแต่ถ้าวันธรรมดานะครับไปเดินทางเก็บของได้อีกเยอะแน่นอนครับผมนะฮะนี่คือส่วนหนึ่งนะครับผมนะที่ได้มานะครับผมของทาง Xhomecar คือรถนะครับเลขไมล์เพียงแค่ 30,000 กิโลครับผมมาดูข้างหลังกันบ้างนะครับข้างหลังตรงนี้นะครับผมก็มีสปอยเลอร์นะครับที่ของเขา include มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เนี่ยฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้าเดินในโครเมียมนะครับไฟส่องสว่างด้านท้ายของเขาก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวโฉม30 อยู่แล้ว แล้วคันนี้นะครับจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือชุดแต่งครับผมนะฮะหรือสเกิร์ตท้ายของเขาก็จะเป็นชุดแต่งโมเดลิสต้านะครับที่ได้เหมือนท่อคู่แบบนี้นะครับแต่ออกท่อเดียวนะครับผมแต่เป็นตัวชุดแต่งที่ทำให้รับกับ body รถให้ดูแบบบึกบึนขึ้นมานะครับดูสปอร์ตมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับโอเคโฉม30นะครับก็ต้องดึงเองนะครับผมแต่จริงๆแล้วมันเป็นฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะครับของเขามี safety มาให้เรียบร้อยนั่นเองครับผมนะฮะภายในครับกว้างขวางถ้าดูจากมุมนี้นะครับกว้างขวางนะครับผมนะฮะเดินทางไปต่างจังหวัดออกต่างจังหวัดเป็นวันครอบครัวสบายๆเช่นปีใหม่แบบนี้นะครับเดินทางกลับต่างจังหวัดรับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายขึ้นได้เลยครับผมนะฮะหรือว่าถ้าใครครอบครัวเล็กก็สามารถพับเบาะได้เก็บของเดินทางออกต่างจังหวัดได้เลยนะครับแล้วฝาท้ายที่ผมบอกเป็นแบบฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมนี่ฮะ กดเปิดปิดได้ครับเป็น2วิธีนะครับอย่างแรกนะครับผมสามารถเปิดปิดได้จากรีโมทนะครับผมสามารถเปิดปิดไฟฟ้าได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องดึงขึ้นเองอย่างที่2ครับเป็นตัว controller นะครับตรงกระจกมองหน้านะครับกระจกมองหลังนะครับพูดผิดตรงกลางเลย จะมี controller บอกนะครับว่ากดประตูไฟฟ้านะครับเปิดประตูหลังได้ไหมได้เหมือนกันนั่นเองครับทีนี้เดี๋ยวมาดูรายละเอียดภายในตัวรถกันบ้างนะครับผมนะฮะว่ามีอะไรบ้างตอนนี้นะฮะสภาพเป็นยังไงนะครับใครที่หาอยู่โห ที่เห็นอย่างแรกคือหน้าจอเป็นหน้าจอที่เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมนะฮะก็คือเป็นเนี้ยนี่ นะ เปลี่ยนไปเลยครับผมนี่ก็คือเป็นหน้าจอ Android นะครับระดับ World Class Media นะครับผมนี่ เบาะภายในสีดำครับมากับพวงมาลัยแบบ Multi Function และตัว SC Package ครับผมนะฮะเรามากับตัว Lane Keeping แล้วก็ Radar เดี๋ยวขอให้ดูเลขไมล์นิดนึงนะครับผมนี่ เลขไมล์ตอนนี้นะครับผมนี่อยู่เพียงแค่ 397 กิโลครับนะฮะ30,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้ก็มีนะครับ memory นะครับผมอีก 3 จุดสามารถ mem ได้นะครับคนขับรถ 1 2 3 นะครับสามารถ memory ตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดเซตได้นะครับผมแล้วก็ด้านข้างตรงนี้สัญลักษณ์ต่างๆ ก็ยังอยู่ครบนะครับ unlock ล็อกต่างๆนะครับผมปรับประตูไฟฟ้ากระจกไฟฟ้านะครับ นี่ก็เปิดกระจกได้ถึง 4 บานนะครับ นี่ให้ฟังก์ชันครบครัน แล้วคันนี้นะครับผมแม่งบอกเลยหน้าจอตรงนี้เป็นหน้าจอที่เปลี่ยนมาที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับนะตรงนี้ก็เป็นช่องต่างๆครับเป็น navi นะครับบลูทูธนะครับผมเมนู media นะแล้วก็มีนะครับมินินะครับแล้วก็ USB ไว้เชื่อมต่อได้ด้วยครับผมนะฮะ mini card นะครับผมแล้วก็ USB Type A 1 จุดตรงนี้ครับสามารถเสียบโทรศัพท์ได้โอ้โหครบครัน ตรงนี้ก็เป็นแบบ touch screen นะครับผมเป็นแบบ touch screen ครับผมแล้วรับรองภาษาไทยที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะโอ้โหให้มาครบครันนะครับผมครบครันเลย ก้านเกียร์ของเขาที่ให้มาก็นะครับเป็นเดินด้วยโครเมียมนะครับนี่ตัดด้วยสีดำนะครับเป็นสีแบบ grey grey แบบนี้นะครับเป็นแบบลายหินอ่อนสีดำๆนะครับเป็นเบรกมือไฟฟ้ามีออโต้โฮครับระบบ traction แล้วก็ Eco Mode ด้วยครับสามารถปรับได้และคันนี้สามารถปรับร้อน เบาะร้อนเบาะเย็นได้ด้วยนะครับผมนะฮะก็ให้มาครบครันครับพูดง่ายๆเลขไมล์30,000 กิโลสภาพแบบนี้บอกใหม่มากๆครับและตัวนี้นะครับเรามีตัว controller อย่างที่บอกครับอยู่ตรงนี้เลยนะฮะเปิดประตูซ้ายขวาได้นะครับผม Open Close นะครับเปิดซันรูฟตรงกลางได้ครับเปิดประตูท้ายหลังไฟฟ้าได้เลยเดี๋ยวไปกดให้ดูเดี๋ยวให้น้องไป pause up close up ตรงนี้ก่อนนี่ฮะ เปิดปุ๊บนี่ฮะแล้วถ้าอยู่ข้างหน้าครับจะให้แบบสั่งของมาอย่างนี้ฮะ ให้เขาเปิดให้เขามาเอาของเก็บไว้ในรถให้ได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถกดปิดได้ด้วยนะครับผมนี่ ครบครัน นะฮะ นี่ครับผม มาพร้อมเครื่องยนต์นะครับเบนซิน4สูบนะครับผมนะฮะ คันนี้นะครับ 2.5 นะครับผมหูใครหาอยู่ พี่เอ็กซ์ Xhomecar จัดมาให้ที่ร้อยครับผมนะฮะสามารถเลือกได้นะครับตอนนี้นะฮะกับโปรโมชั่นของทาง X Home Car ครับกับดอกเบี้ย 0% นะครับหรือจะเลือกครับเป็นนะครับ warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์ได้ครับนานสุดๆถึง 2 ปี 70,000 กิโลนั่นเองครับรถตัวนี้ครับตัว SC Package ครับรถปี 2022.23 นะครับผมเลขไมล์เพียงแค่ 30,000 กิโลราคาค่าตัวเหลือเพียงแค่ 2,588,000 บาทครับนะฮะแล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นรับนะครับโชคครั้งที่2นะครับผมรางวัลใหญ่เป็น iPhone 17 นั่นเองครับผมนะฮะแล้วก็มีมูลค่ามากมายนะครับรวมครับเกือบ 200,000 กว่าบาทนั่นเองนะฮะใครสนใจเอาผ่านคันนี้สามารถเข้ามาดูรถจริงกันได้ที่ X Home Car ครับอยู่ปากซอยลาซาน 40 แถวบางนานะครับหรือโทรหาผมก็ได้ครับ 086-444-5545 นะครับหรือจะแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ก็ได้ครับผมนะฮะ 086-444-5545 สอบถามเพิ่มเติมนั่นเองครับวันนี้เบนขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ